นี่นะครับประดับรถไถครับเอาขึ้นเหนือครับขึ้นน่านครับผม รถไถนะครับ ดัดแปลงเป็นรถไถนั่งครับสี่ล้อ วันนี้นี่ครับมีหลายๆคันนะครับ ใช้รถไถนี่นะครับใช้รถไถเดินเดินตามนะครับประกอบเป็นสี่ล้อ วันนี้เราจะเอาขึ้นเหนือนะครับ ขึ้นน่านครับมาดูครับ ฐานตรงไหนนะครับ ถอดฐาน ถอดฐานออกน็อตสองตัวนี่ ถอดออก โอ้มีผ่านหลังเลย
สูงครับ
สองตัวป่ะ
แล้วบนสองหน้าสองตัวแล้วครับ
สองตัว
ตัว
ประกอบผ่าน ถอด โอ้พวงมาลัยเลย
พวงมาลัยแพงกว่ารถ
ครับ เป็น power ป่ะครับ
มันเป็นพวงมาลัยทด เป็นพวงมาลัยของรถใหญ่หั่นแหละ
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ว่ามันจะเบา
ถอด โอ้คนเดียวก็ถอดได้แล้วบ่หนักเนาะ
มานะ
ว่าหนักครับว่าหนัก
ครับ
ส่วนมากใช้คนเดียวหั่นแหละ
ครับ
ตายตรงนั้นแล้วก็
อืม
สอนวิธีกลับวิธีสตาร์ทตรงนั้นละ
อืม
เดี๋ยวคนเดียวให้เขาสอน
เออ
แน่นง่ายที่สุด
ครับ
<laughs> สิบ่เฮ็ดหยังยุ่งยาก
ยังว่าแหละเนาะไปผู้เฒ่าเขาขับเนาะจะได้ง่ายหน่อยเนาะ
เออ อืม อืมจะเป็นง่าย ลงอะไรกับมันบ้านๆน่ะยิบใส่รถน็อตกิโลกิโลน้ำบ้านเฮาน่ะ
อืม อะไรก็หาง่ายเลยเนาะ
อะไรธรรมดาเดียว
ธรรมดาแล้วเนี่ยเนาะพวกน็อตพวกอะไรก็ปกติ
เออ อืม น็อตก็ตัวละเก้าบาทสิบบาท แต่เป็นนั้นพวกอะไรที่ไปส่งไปสร้างยังจากนอกจากเนี่ยไม่ได้
อืม
ต้องสร้างอยู่บ้านนอกต้อง
แล้วอะไรก็ถูก
ซื้อน้ำบ้านนอก
อืม หาง่ายแล้วก็ถูกด้วยเนาะ
อ่า สิบบาทยี่สิบบาทก็ซ่อมได้แล้ว
อืม
ยกไปนี่ครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็
แล้วก็ต่อไป
มาวิธีสตาร์ท
วิธีสตาร์ทนะครับ
ใส่เกียร์ว่างก่อนเอ่ออ้อมอ้อมอ้อมไปฟังนะ
อันนี้ใส่ ครับ
เออไปดูตำแหน่งเกียร์ เกียร์มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ตามโครงเก่า
อืม
เออเกียร์เหมือนเดิมตอนนี้มันก็อยู่ ตำแหน่งเกียร์ว่างถ้ากดลงมาก็เป็นเกียร์ถอย
เกี่ยวว่า อืม
ดึงขึ้นมาก็เป็นเกียร์ว่างดึงมาอีกก็เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองธรรมดาแต่ทุกครั้งก็ต้องเหยียบคลัตช์นะ
อืม ครับ มีคาดคาด
อ่า
ยังมีคาดเท้า
อ่า อ่าคลัตช์เท้า เหยียบปุ๊บเหยียบปุ๊บ ต้องเท่ากับว่าลงลงลงสายพานนั่นแหละรถไถเดินตามเอามือลงแต่นี่เอาเท้าลง
อืมครับ อืม
อ่า
เปลี่ยนจากมือเป็นเท้าแค่นั้นแหละครับ
เออเป็นจากมือเป็นเท้าอ่าเวลาจะสตาร์ทต้องทำการยกวาล์วยกวาล์วโดยใช้เท้า
ครับ
ใช้เท้าแช่ไว้ข้างหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วก็
อืมอันนี้วาล์วนะครับ
เออยกวาล์วเนี่ยคันยกวาล์วยกวาล์วพอบิดสตาร์ทกุญแจพอเครื่องเริ่มหมุนก็ปล่อยวาล์วก่อนก็เหมือนเขาหมุนเดินตามธรรมดานะ
อืม อืม ครับ
อ่า ปล่อย พอเครื่องติดก็ปล่อยกุญแจแค่นี้
เออ เออ
ตัวนี้เป็น control control ตัวนี้ไปด้านหน้าเนี่ย
เออครับ
ขึ้นก็ลงอ่ะ
อ๋อฐานอันนี้เป็นฐานหน้า
อ่า
ขึ้น
อ่า
อืม
นี่เป็นตัวหลัง
อันนี้เป็นตัวหลัง
ยกขึ้นนี่นะ
ยกขึ้น
ขึ้นละเออประมาณเนี้ย
อืม
นี่ลง
อืม โอเค ระบบการใช้งานง่ายๆครับผม
เดี๋ยวมามาถ่ายข้างหลังนี่จะถอดข้างหลังให้ดู
อ๋อคราวนี้ถอดข้างหลังนะครับผ่านข้างหลัง
เออจะถอดข้างหลัง
ถอดน็อตโอ้ผมมีน็อตแต่น็อตตัวเดียวนี่นะ
ติดเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ครับ อืม
เดี๋ยวเสียงดีนิดนึง แต่มันเก็บมานานแล้ว เห็นบอกน้ำท่วม
อืม อ๋อครับแม่นะครับน้ำท่วมครับ
เออ น้ำท่วมท้าย ท้ายวิดีโอโอ้โหทั้งสุโขทัยทั้งน่านน้ำ
โอ้
น้ำไหลไปหมดเออ
สามรอบ
อ่ะสตาร์ทเครื่องครับ
สตาร์ทเครื่อง
ยกฐานไปนิดนึง
ตอนแกะต้องยกผานขึ้นหน่อยนึง
อ๋อประมาณนี้
อืม
มันจะมี เออหนึ่ง
หนึ่ง
ถอดตัวนี้ออก
ครับ
สองตัวนี้ สามสลักธรรมดาสลักไถเดินตามเขาแค่แค่นี้
อ๋อ อ๋อครับ
เวลาจะใส่ก็ใส่รูที่สอง
อืมใส่รูที่สองนะ
เออ รูที่สองรูที่สองรูแรกสำหรับใบผานหัวหมู
อืม
ใบผานหัวหมูใส่ได้เลยผานหัวหมูรูที่สองก็ผานจานรูกลาง ลากสาลี่
ลากสลี
ลากม็อกลากพ่วงนั่นน่ะ
ครับอ๋อ
เวลาสุดท้ายเวลาเข้าจุดก้อนข้างหน้าก็ย้ายจากกอนี้มาใส่รูนี้
อืม อ๋อ
อ่า เวลาเราจะซ่อนข้างหน้านะเข้าใจนะซ่อนข้างหน้าภาคเหนือบรูกันอย่างบรู
ครับ ครับ เออเดี๋ยวครับรู้อยู่ครับ
เออเสร็จแล้วแขนตัวนี้ ก็มาใส่ฝั่งนี้มันก็จะเฉลียงไปนี้
อืมนึก
ตอนนี้มันอยู่ฝั่งนี้ แต่เวลากอมันอยู่ตรงนี้
เออ
แขนปั๊บตัวนี้ย้ายมาใส่ฝั่งนี้
เราแค่ เออมันก็จะเปลี่ยนองศา
เออเออเออนะ
เปลี่ยนองศา
อ่ากระดงสามันเพื่อว่าเวลาไถมันปล่อยมันดิ้นอ่ะ
ฐาน อ๋อครับ
อ่าแค่นี้
โอ้ครับผมโอเคครับ
นี่ก็ปรับได้นี่ ใบหน้าใบหลังปรับได้ส่วนมากเขาจะตั้งไว้แล้วล่ะ
อืม ครับ
เออปรับได้แล้วก็เลื่อนรูได้เลื่อนรูได้
อืม
เลื่อนรูได้
เออมีรูด้วย
เออ ถอดทิ้งแล้วก็เลื่อนรูได้
นี่แหละครับ รถไถเดินตามแปลงเป็นรถไถนั่งขับ โอเคตามนี้ ครับ
ถอดเลยถอดที่ใบ
ถอด ถอดก่อนอ่าเขาดูการถอดก่อน อ๋อ
ก่อนก่อนถอดเวลาประกอบประกอบประกอบเมื่อกี้เดิม
ครับ อืม
มีอย่างสามจุดหนึ่งสองสามแค่นี้
สามจุด ครับ ครับผม โอเค ตามนี้